ตรงนี้ก็บนถนนรัชสีมาโชคชัยฮะ ถนนรัชสีมาโชคชัยก็คือเส้นที่จากตัวเมืองแล้วไปอำเภอโชคชัยฮะจะผ่านด่านเกวียนไป ที่ไฟเขียวไฟแดงตรงนี้เห็นนี่ก็เป็นเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะฮะ ขับไปเรื่อยๆฮะ ขับไปอีกประมาณสัก500 เมตรฮะ เดี๋ยวก็จะเจอนะครับ ร้าน กล้วยทอดตาลตะวันฮะ ร้านกล้วยทอดทานตะวัน เป็นร้านที่ อร่อยระดับต้นๆของโคราชเลยฮะ อร่อยมากราคาถูก 10 บาท 20 บาทเขาขายทั้งนั้น มาเดินกันนะฮะนี่นะฮะเห็นนะฮะ มันก็จะอยู่ตรงข้ามกับ สำนักงานสนับสนุนบริการสุขภาพมา จังหวัดนครราชสีมา เยื้องไปนู่นนิดนึงก็เป็นเขาเรียกกาชาดฮะกาชาดนครราชสีมานะฮะ มีคนขายอาหารหนึ่ง นม นม40 บาท2อย่าง กล้วยทอดทานตะวันนะกล้วยทอดทานตะวัน นี่จะเข้าไปดูข้างในเลย นี่บุกข้างในเลยอันนี้ก็ทอดอยู่ข้างในนะ คุณแม่เป็นคนทอด ปกติถ้าผมไปเยี่ยมใครนี่ผมจะซื้อทีเยอะๆเลย วันนี้ไม่ได้ไปหาใครจะไปซื้อของ อร่อยแบบต้นๆของโคราชเลยฮะ รถหลายๆคันผ่านมาตรงนี้ จะจอดซื้อฮะ ถ้าช่วงบ่ายนี้ก็จะไม่มีแล้วช่วงบ่ายนี้ก็จะไม่ขายแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะหมดแล้วค่ะ
ช่วงบ่ายแล้วหมดแล้วช่วงบ่ายคือหมดขายช่วงเช้าช่วงเดียวเดี๋ยวหน้าหนาวยิ่งขายดีใหญ่เลย เจ้าของร้านชื่อคุณพี่อะไรนะครับ
ชื่อลินค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ลินค่ะ
ชื่อลินนะเบอร์โทรศัพท์ที่นี่ขอเบอร์หน่อยฮะ
080ค่ะ2344553ค่ะ
นี่มีวันหยุดไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดนะครับขอเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งนะฮะ
080ค่ะ2344553
โอเคครับขอบคุณมากครับ